สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาเฮ็ดตำมาม่าครับ วัตถุดิบก็มีนี่แหละครับ หลักๆก็เส้นมาม่าฮอทดอก ถั่วครับ นี่ครับเชฟเฮา
ฮ่า
เชฟกำลังตำกระเทียมกับพริกครับ
นะ
เอาละแตกแล้วบ่
เรียบร้อยแล้ว เมียนได้เด้ เสร็จละ
เอาต่อที่ละ
เก็บเลยเนาะ บ่ หุงครับ
เชฟปลดทหาร โอ้เชฟก็เชฟกลับมาจากทหาร เขาหยุดให้10 มื้อ
หุง
คือบ่ใส่พวกนี้ก่อน
เดี๋ยว
เอา น้ำปลาแดกครับ ใส่หมด ตาลปี๊บครับ ผงชูรสครับ โอ้ใส่หลายเลย
ใส่หลายแซ่บหลายครับเพิ่มชูรสครับ
โอ้ ขากขาก ตึกไตรครับน้ำปลาครับ บ้า คือบ่ใส่นี่ก่อนบ่ใส่ถั่วก่อนบ่
เดี๋ยว <laughs> อะละบัวไอเขา
เส้นมาม่าครับ
แห้งหมดแล้วครับซ้ำสีไทยเลย
เริ่มหอมแล้วตัว ก็บ่ใส่มะเขือเทศก่อน ช่วงตำเล็กๆ
ใส่เนาะ กดใส่เบิดเลยครับ ไม่เหลือ
ตำครับ ถั่ว
ซองเห็นกูหลาย
สิเป็นหยัง
กูอาย
ซีมมันครับ คืออะไรวะ
ซิมเบิ่งมันแซ่บบ่ ป๊าดถั่ว
คือบ่
มันแซ่บอีหลีตัวนี้ พอพอพอแซ่บละแซ่บละ แซ่บละบ่วะน้ำมา แซ่บอีหลี
เท
อีกจักหน่อยมึง
บ่ทันละลาย
ละลายนะ พอละแซ่บแล้วแซ่บแล้ว บึบ เอาเบิด ว้า
ปาด
เรียบร้อย
บายบายกล้องมึง
ยัง <laughs>
แซ่บบ่
แซ่บเนาะกูตำ
โอเคครับ
อืม